Risk reward อ่ะมัน make sense มากๆ ถ้าคุณอยากได้ reward ที่สูง ถ้าคุณคาดหวังกับชีวิตที่สูง สมมตินะครับ คุณอยากได้อิสระทางการเงิน คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง คุณก็ต้อง take risk สูงครับ Risk reward is always very fair มันเหมือนกับว่าตอนที่เราเลือกที่จะนั่งมอเตอร์ไซค์ครับ เพราะเราถึงเร็วใช่ไหมครับ แต่นั่งมอเตอร์ไซค์ก็จะอันตรายหน่อย แต่ถ้าคุณอยากปลอดภัยและถึงเร็ว ชีวิตไม่มีอย่างนั้นนะครับส่วนถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง คุณต้อง take ความเสี่ยงครับ ถ้าคุณอยู่ในกรอบอยู่ใน comfort zone เป็นแกะขาวมันยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง แต่ถ้าคุณเป้าหมายของคุณคืออยากมีชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ผิดไม่ผิดนะครับ อยากมีชีวิตที่เรียบง่าย อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ อยากมีลูกเยอะๆหลายคน จริงๆ อยู่ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาก็มีความสุขแล้ว ถ้างั้นไม่จำเป็นต้องออกจากกรอบไม่จำเป็นต้อง take ความเสี่ยงก็ได้ แต่ถ้าวันนี้คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง คุณจำเป็นต้อง take ความเสี่ยง Life is always very fair. ถ้าคุณไม่ take ความเสี่ยง reward ไม่ตามมา แต่ take ความเสี่ยงก็ไม่การันตีว่าคุณจะได้นะครับ แต่ว่ามันสร้างโอกาสให้เราอาจจะได้ แต่ถ้าเราไม่ take ความเสี่ยงเลยอะมันไม่ได้แน่ๆ